สวัสดีครับมาพบกับพวกเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand ครับวันนี้ เอฟ ซี เรียกร้องมาว่าแม่พี่หนุ่มสุรินทร์อยู่ไหนครับผม นี่ครับพังจิงโจ้ครับผมพังจิงโจ้ จะใช่แม่สุรินทร์แม่พี่หนุ่มสุรินทร์ไหมครับ เอฟ ซี ดูดูกันเอาเองครับผมมีความละม้ายคล้ายคลึงไหม ครับผม เนี่ยครับอันนี้ยังไม่เจอควานครับผมพี่ควานยังไม่มา พาน้องไปครับยังไม่เจอเจ้าของครับผม นี่ครับแม่พัง พังจิงโจ้ครับผมนี่พังจิงโจ้ครับแม่ของพี่หนุ่มครับนี่มีลูกน้อยด้วยครับนี่ครับน้องสาวสุดท้องพี่หนุ่มครับผม นี่ครับนี่อ้วนตุยนุ้ยครับผม นี่ครับแม่จิงโจ้ครับ นี่ ลูก น้องสาวพี่หนุ่มครับ เอฟ ซี นี่ อ้วนกลมน่ารักเชียวครับ ได้เวลาออกไปแล้วครับเนี่ยครับออกไปทำงานแต่ว่า ควานเขายังไม่มาครับ น้องก็ <laughs> จะเดินประมาณนี้ครับ นี่ครับเป็นน้องพังนะครับ เอฟ ซี ชื่อน้องอะไรไม่รู้ครับ <laughs> จับไม่ได้จริงใจถูกใจอะไรเนี่ยแหละครับผม นี่ครับมีหลายเชือกครับน้องพอใจหรืออะไรเนี่ยแหละครับใจใจครับผม มีสามหลังไอ้สามเชือกครับผมสามเชือกหลังเนี่ยเป็นน้องพังหมดครับผม น้องพี่หนุ่มครับ ทั้งอยู่อยู่ที่นี่ทั้งสามนะครับผมน้องพี่หนุ่มอยู่ในในสวนนี่สี่เชือกครับ เอฟ ซี อยู่ในนี้สี่เชือกครับ น้องของพี่หนุ่มเลยนะครับมีแต่น้องสาวครับน้องสาวล้วนๆอยู่ในนี้ครับจะมีใครบ้างครับผม เดี๋ยวมีโอกาส ผมจะแนะนำให้รู้จักครับผม นี่ครับ นี่น้องสาวของพี่หนุ่มครับ <laughs> น่ารักเชียวครับผมเดินวนวกไปวนมา นี่ครับ มามา มาเอ้ยมา มาจับมือเอ้ยจับมือ มาจับมือ จับมือ จับมือเอ้ย วันนี้ไม่เจอควานครับผมไม่เจอยังไม่เจอเจ้าของครับไม่เจอเจ้าของเดี๋ยวจะ สัมภาษณ์ดูครับว่าพี่หนุ่มสุรินทร์ใช่ใช่ลูกแม่ จิงโจ้หรือเปล่าครับ นี่ครับ เมื่อก่อนอยู่นี่ใช่เขาใช้ชื่อพี่หนุ่มสุรินทร์ไหม หรือว่าชื่ออะไรครับผมจะใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่าครับลูกของแม่จิงโจ้ครับผมกับพี่หนุ่มสุรินทร์ นะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเจอควานก่อนครับจะสัมภาษณ์ครับผม เจอเจ้าของครับผมควานน่าจะไม่รู้ครับผม ควานก็เปลี่ยนกันมาเรื่อยๆครับลายต่อ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาดิมามาละมา สวยมากครับ เอฟ ซี เนี่ย ลักษณะดีมากครับน้องสาวพี่หนุ่มครับ นี่ครับ เขาโค้งเหมือนพี่หนุ่มไหม เอฟ ซี อยากไปแล้วนะครับนี่คืออาการ อยากไปครับผม นี่ น้องสาวพี่หนุ่มครับนี่แม่พี่หนุ่มครับยังสวยครับผมยังสวยยังสาวอยู่เลยครับเนี่ยครับ ครับผม นี่ เอฟ ซี หลายท่านว่าใช่พี่บุญทุ่มกับพี่หนุ่มสุรินทร์ เป็น เป็นพี่น้องกันหรือเปล่าครับนี่ครับถ้ามีโอกาสได้สัมภาษณ์ เจ้าของช้างก็จะ สัมภาษณ์ดูครับ เอฟ ซี นี่ แต่ว่าผมว่าหน้าตาคล้ายพี่ทุ่มอยู่นะครับผมนี่ คล้ายบุญทุ่มอยู่นะครับเนี่ยครับ นี่ครับ อยู่กันชัดๆครับผม เป็นช้างลูกดกอีกหนึ่งเชือกนะครับเนี่ย เอฟ ซี แม่จิงโจ้นะครับ ได้ยินว่า ได้ลูก หกเจ็ดเชือกแล้วมั้งครับเนี่ยครับแต่ยังสาวอยู่เลยครับเนี่ยยังสาวมากครับผม ยังยังมีลูกอีกได้อีกนะครับนี่ครับ เอฟ ซี จะได้กี่เชือกแล้วก็ต้อง เดี๋ยวจะสัมภาษณ์เจ้าของเขาครับผม ก็เป็นภาพน่ารักอีกหนึ่งภาพครับ ครับผม อันนี้ <coughs> พอควานเขา ควานเขาออกไปเกี่ยวหญ้าหมดแล้วมั้งครับอันนี้ ผมก็กำลังจะออกไปครับเนี่ยกำลังจะไปหาหญ้าครับ ช่วงเช้าๆครับผม ถ่ายฝาก เอฟ ซี สักหน่อยครับเรียกร้องมาก็จัดให้ตามคำขอครับช่องน้องมากมี ถ้ามีข้อมูลอะไร เกี่ยวกับช้างในนี้ครับผมผมสัมภาษณ์ได้ ก็จะสัมภาษณ์ครับจะหาข้อมูลได้ผมก็จะ สอบถามข้อมูลครับผมจากเจ้าของเก่าเขาจากควานเก่าเขาครับผมนี่ครับ เอฟ ซี ตุ้ยนุ้ยเชียวครับ เอฟ ซี ครับเนี่ย ลูกสาวแม่แม่จิงโจ้ สาวแม่จิงโจ้ น้องสาวพี่หนุ่มไหมใช่น้องสาวพี่หนุ่มได้ไหมนี่ฮะฮะฮะ ใช่น้องสาวพี่หนุ่มไหมใช่ไหม เหมือนพี่หนุ่มไหมนี่เอ เคยเห็นรูปรูปหนึ่งนะครับที่ พี่เชษฐ์เคยมาถ่ายรูปกับแม่จิงโจ้เนี่ยครับ นะครับมาถ่ายยืนกอดงวงถ่ายตอนนั้น ตอนนั้นพี่เชษฐ์มามาเยี่ยมเยียนก็ได้เห็นกันครับผมได้พูดคุยกันกับพี่เชษฐ์นี่แหละ ทักทายกัน ก็มาเยี่ยมมาหาแม่ช้างด้วย หาแม่พี่หนุ่มครับผมได้ ได้ถ่ายรูปคู่กันกับ แม่พี่หนุ่มครับถ้า ใครได้เห็นเนาะ มันจะมีรูปหนึ่งครับยืนกอดงวง ถ่ายรูปกับ แม่จิงโจ้นี่แหละครับ อืม เอ๊ะ สวยอยู่นะครับ เอฟ ซี แม่พี่หนุ่มเนี่ยครับ ลักษณะสวยมากครับผม ดู <coughs> น้องสาว จะพาไปดูเจ้าคุณเพิ่มดีกว่าครับ หาเจ้าคุณเพิ่มก่อนครับเจ้าคุณเพิ่มทำอะไรอยู่ตอนนี้ นะ เอฟ ซี ช่วงท้ายๆคลิปครับผม เจ้าคุณเพิ่มกำลังทำอะไรเอ่ยคุณนะ ขุดดินครับ <laughs> นู่นครับอยู่นู่นครับ เอฟ ซี นู่นเห็นไหมเอ่ย เห็นไหมครับ เอฟ ซี ท่านเจ้าคุณ ท่านทำอะไร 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 ฮะ ขุดดินเหรอขอรับ ขุดดินเหรอขอรับท่านเจ้าคุณ นี่ ท่านเจ้าคุณขุดดินขอรับ ขุดดินเหรอขอรับ ขุดดินครับ เอฟ ซี เอ๊ะ นี่ครับ ช่วงเช้าครับตื่นนอนครับผม เอฟ ซี ที่ ไปปะหำไปหาหญ้าแล้วมั้งครับ แต่จะมีรถรถหญ้ามาแล้วครับนี่ครับ อ๋อวันนี้น่าจะไป ไปแจ้งเกิดเจ้าคุณเพิ่มครับ เอฟ ซี ดูครับ ดูครับ ร่าเริงแต่เช้าเลยครับ เอฟ ซี เอ้ยอย่า มีเสียงด้วย มีเสียงด้วย ไหนดูมาไหนดูหน่อยไหนดูตาหน่อยเฮ้เฮ้ทำไมตามขาวแต่ นะทำไมตามขาวแต่ นี่ นี่ โอ้วิ่งไปหาแม่แล้วครับ เออ น่าเริงมากครับ เอฟ ซี ครับผม วิ่งไปวิ่งมาไปอยู่ใต้ท้องแม่แล้วครับ นู่นครับผม นี่แม่ทองคูณครับ ช้างสวยอีกหนึ่งเชือกครับช้างปลาหำนี่สวยทุกเชือกครับผม นี่ ครับ ชอบมากครับจะเพิ่มอีกครับ ขาหลังของแม่ครับ เอฟ ซี ถ้าผมจะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในช่องน้องมากมีครับผม นี่ครับผมจะได้ได้อัพ ถ่ายวิดีโอครับผมลงเรื่อยๆครับผม ถ่ายแม่พี่หนุ่มครับผมถามประวัติพี่หนุ่ม ฝาก เอฟ ซี ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ